สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Fire D FPV อีกครั้งนะครับ แล้วก็มาเข้าสู่เรื่อง betaflight หน้า Rate Profile Settings กันเลย สิ่งที่เพิ่มมาใหม่ก็คือมีพวก Rate Rate ของ Race Flight KISS แล้วก็มี Actual rate กับ Quick Rate Betaflight Race Flight KISS ไม่ก็คือตรงตัวนะครับ เป็น rate ของแต่ละโปรแกรม betaflight ก็คือ rate ของ betaflight เหมือนเดิม ส่วน Race Flight คือ rate ของนี่ Race Flight rate ของโปรแกรม Race Flight ในกรณีที่คนที่เคยใช้ Race Flight มาก่อน แล้วต้องการย้ายมาใช้ betaflight แต่ต้องการใช้ rate เหมือนเดิมของ Race Flight ก็สามารถเลือกตั้งค่า rate ของคุณตามแบบเดิมได้ในโปรแกรม Race Flight นะครับ KISS ก็เช่นเดียวกันก็เลือกตั้งค่า rate ตามโปรแกรมของ KISS ได้ ทีนี้อันใหม่ก็คือพวก actual rate กับ quick rate นะครับ คือ actual rate มันมาแก้ปัญหาของเดิมของ betaflight rate เพราะมันมาแก้ให้โดยที่ที่มันจะมาคุณสามารถกำหนดได้เลยว่าจะให้อัตราการหมุนเป็นกี่องศาต่อวินาทีที่ต้น stick อัตราการหมุนเป็นกี่องศาต่อวินาทีที่ปลาย stick นะครับ แล้วก็ expo สาม อย่างเนี่ย ค่า สาม อย่างเนี่ย center sensitivity max rate แล้วก็ expo เนี่ย จะไม่กระทบต่อกันและกันเลย จะไม่มีอันไหนไปกระทบอันอื่นเลย กระทบกันหมายความว่าไง มาดู rate อันเก่าของ betaflight กันก่อน สมมุติผมต้องการลดลดอัตราการตอบสนองที่ต้น stick นะ เอาเดี๋ยวผมเอากราฟอันอื่น ให้มันเป็นศูนย์ให้หมดก่อน จะได้เห็นชัดๆนะอันนี้เป็นศูนย์ให้หมดก่อนนะอ๋อศูนย์ลดสุดได้แค่หนึ่งอ่าดูที่กราฟเส้นสีแดงอย่างเดียวนะครับ สมมุติผมต้องการลดอัตราการตอบสนองที่ต้น stick ด้วย rate อันเก่า ผมลดลงมาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ อ้าว ไอ้ max rate อัตราการตอบสนองปลาย stick ก็ลดลงมาด้วยซะงั้นนะ ผมก็เลยต้องเพิ่มอัตราการตอบสนองที่ปลาย stick กลับไปที่ประมาณเดิม หกหกเจ็ด นะ นี่คือนี่คือมันกระทบกัน ต้น stick ดันไปกระทบปลาย stick ด้วยนะครับ ปลาย stick กระทบต้น stick ไหมไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่ แต่ Expo ก็จะไปกระทบกับต้น stick เหมือนกัน นี่นี่นะครับ Expo สมมุติว่าผมต้องการอัตราการตอบสนองต้น stick สูงๆ เอาใหม่ นี่ต้องการอัตราการตอบสนองต้น stick สูงๆอ่ะนี่นะ ต้องให้กราฟเฉียงๆประมาณนี้ แต่พอแต่ผมต้องการให้มันมี Expo ก็คือเอ่อเลื่อน stick มาให้กราฟเนี่ยมันมันคงที่มาจนถึงแบบประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ stick แล้วค่อยพุ่งขึ้นไป rate ค่อยเพิ่มขึ้นไป ผมก็มาเพิ่ม Expo ถูกไหมแต่กลายเป็นว่าอ่าพอผมเพิ่ม Expo ปุ๊บ ต้น stick ผมหายหมดเลย นะนี่คือมันกระทบซึ่งกันและกันทำให้เวลาคุณจะเซตค่าต่างๆเนี่ยมันต้องเปลี่ยน สอง ค่า สาม ค่าเพื่อจะได้กราฟอย่างที่คุณต้องการ แล้วก็คุณก็ไม่เข้าใจด้วยว่าตกลงแล้ว R C rate ตรงนี้เนี่ยมันให้การอัตราการตอบสนองที่กี่องศาต่อวินาทีที่ต้น stick กี่กี่องศาต่อวินาทีที่ปลาย stick เพราะว่าทุกอย่างมันกระทบกันไปหมดเลยเนี่ย ผมปลาย stick ก็ต้นขยับต้น stick ปลาย stick ก็ลดก็เพิ่มนะครับ actual rate ก็จะมาแก้ปัญหานี้นะ ก็คือแต่ละค่าไม่กระทบต่อกันเลย คุณเพิ่ม expo ต้น stick ก็ไม่เปลี่ยน ปลาย stick ก็ไม่เปลี่ยนอย่างแบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่เดี๋ยวนะ ให้ดูอันนี้ใหม่ นี่ต้น stick เนี่ยเพิ่ม expo จนสุด ต้น stick ก็จะเท่าๆเดิมอยู่เนี่ยช่วงนี้ก็จะเท่าๆเดิมอยู่นะครับ ทีนี้มาดูภาพอธิบายกันเลย จะได้เห็นชัดกว่านะ โอเค นี่ข้อแตกต่างระหว่าง actual rate กับ rate ของ betaflight แบบเดิมเป็นแบบนี้นะครับ สีแดงคือ rate แบบใหม่ actual rate สีเขียวคือ rate แบบเก่านะ ในกราฟนี้คือ set expo เป็นศูนย์ทั้งคู่ แล้วก็เซตต้น stick ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาต่อวินาทีทั้งคู่ เซตปลาย stick เป็นประมาณ แปดร้อย เป็น แปดร้อย องศาต่อวินาทีทั้งคู่ กราฟที่ได้ออกมาจะเป็นแบบนี้ จะเห็นว่า rate แบบใหม่เนี่ยคุณสามารถทำให้ curve ของกราฟเนี่ยมันแบนกว่าได้นะสำหรับคนที่บินพวก racing อาจจะชอบนะต้องการให้อัตราการเพิ่มขึ้นของ rate เนี่ยมันคงที่ตลอดช่วง stick จะได้คาดเดาได้ง่ายขึ้นแบบนี้สำหรับฟรีสไตล์ก็คือมันมันคือมันจะเพิ่ม rate ตรงปลายสูงๆทีเดียวเลยอะไรแบบนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นทำให้คุณเล่นมีช่วงให้เล่นมากขึ้น สามารถมีช่วงกราฟให้เล่นมากขึ้นนะ rate แบบใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือข้อแตกต่างที่สำคัญนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่กระทบต่อกันเลย คุณเซตได้แบบเข้าใจง่ายมาก ทีนี้อันต่อไปก็คืออต้องให้ดูอะไรก่อน นี่ให้ดูอันนี้ก่อนนะครับ นี่คือเรื่องของความแตกต่างในการเซตค่าระหว่าง rate แบบเก่ากับ actual rate rate แบบใหม่นะครับ rate แบบเก่าก็คือเส้นสีเขียว rate แบบใหม่คือเส้นสีแดง อันนี้คือค่าสีแดงคือเส้นของของ rate แบบใหม่ ค่าของ rate แบบใหม่ สมมุติผมเซต rate ต้องการให้มันเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาต่อวินาที แล้วก็ ห้าร้อย องศาต่อวินาทีที่ปลาย stick นะครับ ต้น stick คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปลาย stick คือ ห้าร้อย ใส่ expo ไปให้ curve มันเป็นแบบนี้ ผมต้องการ curve แบบนี้เป็นบินฟรีสไตล์ละมั้งนะครับนะต้องการ curve แบบนี้ ถ้าเกิดผมจะเซตให้ curve คล้ายๆ แบบนี้ด้วย rate แบบเก่า ผมต้องใส่ค่าแบบนี้ ซึ่งมัน แทบจะงงแทบจะ ตรงข้ามกับสิ่งที่เราต้องการเลย นั่นก็คือเราต้องการให้ต้น stick เนี่ยมันต่ำมันประมาณต่ำๆแล้วก็ปลาย stick ห้าร้อย องศาต่อวินาทีนะครับ แต่ว่าเมื่อมาเราเมื่อเรามาใส่ค่าที่ rate แบบเก่าเนี่ยกลายเป็นว่า ต้น stick เยอะมากเลย ต้น stick เยอะมากเป็น สองจุดสาม ส่วนปลาย stick มีแค่นิดเดียวเองเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็มาใส่ expo เยอะๆเอาแทน นะครับ <laughs> ถึงจะได้อัตราการหมุนต่อวินาทีวินาทีคล้ายๆกับ rate แบบใหม่ นะนั่นก็คือปัญหาอันหนึ่งที่ทำให้เราไม่ค่อยเข้าใจว่า rate ที่เราเซตไว้อยู่เนี่ยกราฟมันเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดเป็น actual rate rate แบบใหม่เนี่ยเราจะเราเห็นค่าแล้วเราจะมองภาพกราฟออกเลยว่า อ๋อ มันน่าจะออกมาเป็นกราฟประมาณนี้นะครับ โอเค นั่นคือ actual rate อ่า แล้วก็ต่อไปคือ quick rate นะ quick rate ต่างกับ actual rate ยังไงทำไมต้องมี quick rate นะ ค่าของ quick rate จะเป็น roll เดี๋ยวผมใส่เป็นศูนย์ก่อน เพื่อความเข้าใจง่าย จะจะได้ดูง่าย โอเค ดูเส้นสีแดงนะครับ ต้น stick จะกลายเป็นค่าที่ไม่เป็นองศาต่อวินาทีแล้วนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องทำงี้ แต่ในเมื่อมันเป็นงี้ โอเค ก็เป็นงี้ แต่จะสามารถเซต max rate ได้เป็นองศาต่อวินาทีเหมือนเดิม expo ทีนี้มันจะต่างกันที่ expo quick rate กับ actual rate เนี่ยจะต่างกันที่ expo ดู expo ของ quick rate นะครับ เพิ่มไปจนสุดปุ๊บ นี่ ไอ expo ของ quick rate เนี่ยมันจะดึงมาที่ตรงด้านปลาย stick มากกว่า มันจะดึงลงมาแล้วกราฟ กราฟจะค่อนข้างแบนมาจนเกือบถึงปลาย stick แล้วมันค่อยเพิ่ม rate มันค่อยเพิ่มสูงสูงตอนที่ช่วงปลาย stick นะ มันก็เป็นแบบนี้เลย นี่ให้ดูตัวอย่าง Quick rate คือเส้นสีฟ้านะ Quick rate คือเส้นสีฟ้า อันนี้เป็น rate ของพวก racing มันจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่าง มาดู rate ของพวก freestyle ก็เลยจะเห็นข้อข้อเด่นของ Quick rate มากกว่านะครับ เส้นสีแดงคือ rate แบบใหม่คือ actual rate ส่วนเส้นสีฟ้าคือ quick rate นะครับ เส้นสีเขียวเป็น rate แบบเก่าไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะครับ เอามาให้ดูเป็นเปรียบเทียบเฉยๆ มาดู Expo กัน Expo ของ rate แบบเก่าอยู่ที่ หนึ่ง Expo ของ Quick เอ่อขอขออภัย Expo ของ actual rate อยู่ที่ หนึ่ง Expo ของ Quick rate อยู่ที่ หนึ่ง เช่นเดียวกัน แล้วก็ Center Stick อยู่ที่ สองร้อย องศาต่อวินาทีเช่นกัน ปลาย stick อยู่ที่ แปดร้อย องศาต่อวินาทีเช่นกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Expo ของ Quick Rate เนี่ย มันจะดึงกราฟลงมาที่ช่วงปลาย stick เยอะกว่า หมายความว่าความแตกต่างระหว่างต้น stick กับปลาย stick จะเยอะกว่าได้ด้วย Quick Rate ก็จะเป็น rate ที่คนเล่นฟรีสไตล์น่าจะมีประโยชน์กับคนเล่นฟรีสไตล์มากกว่าสำหรับคนที่ชอบการเปลี่ยนแปลงในการหมุนอย่างทันควันนะอยากจะอยากจะให้แบบพอขยับสุด stick ปุ๊บแล้วมันหมุนเร็วมากทีเดียวไปเลย ไม่ต้องการให้มันมาหมุนเร็วๆช่วงกลาง stick หรือว่าต้น stick นะก็จะก็จะมีประโยชน์กับคนพวกนั้นมากกว่าสำหรับ Quick Rate นะครับ นี่ก็คือความแตกต่างระหว่าง Quick Rate กับ Actual rate นะอยู่ที่ Expo ช่วงปลาย stick นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปมีอะไร ต่อไปเป็น TPA นะกับ TPA breakpoint TPA ย่อมาจาก Throttle พี ไอ ดี Attenuation คือมันจะเป็นการลดค่า พี ไอ ดี ที่คุณเซตไว้ลงมาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย พี ไอ ดี หน้านี้นะครับที่คุณเซตไว้ แล้วมันจะลดลงมาเป็นเปอร์เซ็นต์ตามที่คุณเซตไว้ในช่องนี้ แล้วทำไมต้องลดนะสาเหตุก็คือ สมมติว่าคุณมีลำที่คุณเซต พี ไอ ดี แบบแน่นปึกคำว่าแน่นปึกหมายความว่าคุณเซต พี ไอ ดี เยอะมาก ใส่ค่า P ไปเยอะ ใส่ค่า D ไปเยอะ แต่ไม่เยอะเกินไปคือแบบเยอะสุดๆ เท่าที่มันจะเยอะได้แล้ว โดยที่ไม่เกิดอาการสั่นอะไรเมื่อบินตามปกติ และอาการของคุณลำลำของคุณแน่นมากแน่นหมายความว่าขยับทีปึ๊ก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 เหมือน robot เลยเหมือนหุ่นยนต์นะนั่นคือลำที่เซตแบบแน่นปึกไอ้ลำแบบนี้จะมักจะมีปัญหาเวลาคุณเร่งคันเร่งเยอะๆ เพราะเมื่อคุณเร่งคันเร่งเยอะๆ พี ไอ ดี คุณก็เยอะอยู่แล้ว แล้วพอคุณเร่งคันเร่งเยอะๆขึ้นไปอีก มันอาจจะเยอะเกินไปจนเกิดอาการสั่นเกิดขึ้น fast oscillation คืออาการสั่นแบบเร็วๆนะสั่นทีๆนะ TPA จะมาช่วยตรงนั้นนะครับ มันจะช่วยลดเปอร์เซ็นต์ของ พี ไอ ดี คุณลงมาเมื่อคันเร่งของคุณสูงขึ้น สมมติผมเซต TPA ไปที่ ห้าสิบ หมายความว่าเมื่อผมเร่งคันเร่งสุด stick มันจะลด TPA ลงมา ห้าสิบ เอ้ย มันจะลด พี ไอ ดี ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ TPA breakpoint คือตำแหน่งที่ TPA จะเริ่มทำงานนะครับ มาดูภาพอธิบายกัน อ่า นี่คือการทำงานของ TPA นะ เมื่อ อ่า นี่คือ TPA เซตที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ TPA breakpoint ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ช่วง throttle ของเรา คันเร่งของเราก็จะอยู่ที่เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ใช่ไหม แล้วก็สูงสุดที่ สองพัน นั่นหมายความว่า TPA จะเริ่มทำงานที่กลาง stick คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อ่า หมายความว่าพอคุณเร่งคันเร่งมาจากต่ำสุดจนมาถึงกลางคันเร่งเนี่ย TPA จะยังไม่ทำงาน พี ไอ ดี ของคุณจะทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เนี่ยด้านซ้ายนี่คือ พี ไอ ดี พี ไอ ดี ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ พอคุณเร่งคันเร่งเลยครึ่งหนึ่งของช่วงคันเร่งของคุณเมื่อไหร่ TPA จะเริ่มทำงาน ลด พี ไอ ดี ของคุณลงมาเป็นเส้นแนวเส้นตรง เส้นเฉียงตรงๆลงมา จนกระทั่งเมื่อคุณเร่งคันเร่งสุดคันเร่ง พี ไอ ดี ของคุณจะมีค่าแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่สุดคันเร่ง นะนั่นคือความหมายของ TPA และวิธีการใช้งานของคุณก็คือ สมมติว่าคุณเร่งคันเร่งแล้วเริ่มมีอาการสั่นทุกครั้งที่คุณเร่งคันเร่งประมาณอ่ะตามตัวอย่างนี้เลยคือ สมมติคุณเร่งคันเร่งที่ประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย คือเลยครึ่งหนึ่งของคันเร่งมาเมื่อไหร่ปุ๊บแล้วมันเริ่มมีอาการสั่นสั่นทุกครั้งไป คุณก็มาลองใช้ TPA ลดค่า พี ไอ ดี ดูนะครับสำหรับคนลำที่เซต พี ไอ ดี สูงๆนะ ก็มาลองเซต TPA breakpoint ก่อน มันเริ่มสั่นที่ตำแหน่งตำแหน่งเท่าไหร่ คุณก็เซตไปก่อนหน้านั้นนิดหน่อย สมมติเริ่มสั่นที่ พันห้าร้อย คุณก็อาจจะเซต TPA breakpoint ที่ พันห้าร้อย หรือต่ำกว่านะเซตก่อนที่มันจะเกิดอาการสั่นนะเสร็จแล้วคุณก็มา ไล่ดูว่าคุณควรจะใช้ TPA กี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะเริ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไล่ไปเรื่อยๆว่าคุณควรจะใช้ TPA เท่าไหร่ มันถึงจะไม่มีอาการสั่นนะครับนะนั่นคือวิธีการใช้ TPA ต่อไปคือ Throttle limit กับ Throttle limit เปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีอะไรนะ คือเป็นการลิมิตคันเร่งของคุณสำหรับ จริงๆแล้ว มันอาจจะใช้ได้กับ ลำที่ใช้มอเตอร์สำหรับ สี่ เอส แล้วดันไปใช้แบตเตอรี่ หก เอส ก็ใช้วิธีการนี้ได้ แต่ไม่ใช่วิธีการที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับ การใช้มอเตอร์ สี่ เอส กับแบตเตอรี่ หก เอส นะครับ อันนี้มันสำหรับคนที่แบบ ลำที่ไม่ต้องการพลังเยอะ อาจจะต้องการบินเนียนๆและต้องการทำให้ช่วงช่วง throttle ของคุณเนี่ยมันกว้างขึ้น โดยที่ ไม่ไม่เร่งคันเร่งหุนหันพลันไม่เร่งคันเร่งมากเกินไปนะสมมุติว่าพลังมันเยอะมากจนแบบเฮ้ยคุณรู้สึกว่าคุณขยับคันเร่งนิดเดียวแต่ลำมันลำมันพุ่งแรงเกินไปลำมันลอยสูงขึ้นแรงเกินไป คุณก็มาปรับตรงนี้นะครับ สเกลคือ ปรับคุณคือมันจะส่งผลต่อทั้งช่วงคันเร่งนะสเกลคือส่งผลต่อทั้งช่วงคันเร่ง สมมติว่าผมเซตสเกลเป็น แปดสิบ นั่นหมายความว่าเมื่อผมเร่งคันเร่ง จากศูนย์ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาถึง พอเร่งคันเร่งมาจนถึงประมาณตรงกลางของคันเร่ง นั่นคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลัง พอผมเร่งคันเร่งไปจนสุด สุดคันเร่ง สุด stick นั่นแหละ สุด stick คันเร่ง ผมจะได้พลังมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนั่นคือ Throttle limit แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบสเกล แต่ถ้าเกิดผมเซตแบบคลิป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะต่างกัน คลิป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า พอคันเร่งผมเป็นศูนย์ พลังที่ผมได้ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พอผมเร่งคันเร่งมาที่ตำแหน่งครึ่งหนึ่งตรงกลางคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังที่ผมได้ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอผมเร่งคันเร่งมาที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตำแหน่งคันเร่งนะ ขยับ stick มาที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พลังที่ผมได้ก็คือ แปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ และพอผมเร่งคันเร่งไปที่ตำแหน่งสุด stick เร่งคันเร่งสูงสุดเลยที่ตำแหน่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังที่ผมได้ก็แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะต่างกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทำเส้นอธิบายไว้ให้ โอเค นั่นคือเรื่องของ Throttle limit scale กับคลิปนะ แล้วก็ Throttle limit percent ส่วน Throttle mid expo ก็คือดูตามกราฟนี่เลยนะครับ เอ่อ expo ก็คือการทำให้ throttle ของปกติเนี่ยเวลาเราเร่งคันเร่งเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นตรงๆเนี่ยครับศูนย์ตำแหน่งศูนย์ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ power ศูนย์เปอร์เซ็นต์ตำแหน่ง ห้าสิบ ก็คือ power ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ แต่พอเราใส่ expo เข้าไป มันจะไม่ใช่อย่างนั้นละ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ และที่มัน curve เป็นรูปเส้นโค้งแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเราเซต ตำแหน่งค่ากลาง throttle อยู่ที่ ห้าสิบ มันก็เลยกลายเป็นเส้นโค้งแบบนี้ นะอันนี้ก็จะกลายเป็นว่าพอเราเร่งคันเร่งมาประมาณอ่าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์พลังที่เราได้ มันก็จะกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ นะแล้วมันก็จะ throttle ของเราก็จะอยู่ อยู่จะให้พลังค่อนข้างคงที่ที่ช่วงกลางๆนะถ้าเกิดคุณต้องการให้ throttle ของคุณให้ค่าพลังคงที่ช่วงต้นๆ คันเร่งก็ย้าย mid mid throttle ลงไป นะประมาณนี้ ถ้าเกิดคุณต้องการให้ ช่วงปลายปลายคันเร่งเนี่ย มันให้พลังคงที่คุณก็เซตกราฟกราฟเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันก็จะเร่งคันเร่งแบบเร็วมากเลยนะ เร่งพลังเร็วมากช่วงต้นๆอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดคุณต้องการกราฟให้มันเป็นแบบเส้นโค้งคล้ายๆกับไอ้ rate ของคุณอะไรแบบนี้คุณก็เซต throttle mid ลงมาจนสุด คุณก็จะได้กราฟเป็นแบบนี้นะครับ กราฟเส้น curve curve แบบนี้ โค้งแบบนี้ ก็จะกลายเป็นว่าพอคุณเร่งคันเร่งมาที่ประมาณครึ่งหนึ่ง คุณจะได้พลังแค่ประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะนะก็จะกลายเป็นแบบนี้ <laughs> นะโอเค นั่นก็คือความหมายของ Throttle Expo กับ Throttle Mid นะครับ นั่นก็คือทั้งหมดของหน้า Rate Profile Settings นะครับ ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์ หากมีคำถามอะไรใส่เขียนถามไว้ในคำบรรยาย ในคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าคุณสามารถสนับสนุนช่องนี้ได้ด้วยการ คลิก subscribe แชร์วิดีโอนี้เยอะ แล้วก็สามารถบริจาคเป็นตัวเงินได้ทางบัญชีในคำบรรยายใต้วิดีโอ หรือตามภาพในหน้าวิดีโอตอนนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าซื้อของผ่านลิงก์เว็บไซต์ต่างๆ ในคำบรรยายใต้วิดีโอก็เป็นการช่วยสนับสนุนช่องนี้ทำให้ผมทำเนื้อหาออกมาในอนาคตได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมสนับสนุนกันเยอะๆ คลิกลิงก์ต่างๆ เช็คคำบรรยายใต้วิดีโอกันเยอะๆนะครับ มีสินค้าน่าสนใจมากมายสำหรับ hobby นี้ให้คุณเล่น hobby นี้ได้อย่างดีมากขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็เจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ